สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่โพนพิสัยเด้อจ้า จังหวัดหนองคาย อยู่ริมฝั่งโขงเด้อจ้า นี่หม้องนี้เพิ่นก็สิจัดงานบั้งไฟพญานาคเนาะจ้า จัดไปแล้ว ช่วงออกพรรษาเนาะจ้า หม้องนี้ก็สิเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคนะจ้า อยู่เทศบาลตำบลโพนพิสัยเด้อจ้า สุดเขตแดนอีสานเด้อจ้า หม้องนี้ก็สิอยู่บริเวณวัดไทเด้อจ้า วัดไท ตรงนี้ก็เป็นบริเวณวัดไทนะจ้า นี่พญานาคองค์ใหญ่
ปลาบ่ลูกปลาบ่
ปลาไปเลยลูก
ปลา
มามาค่ะ สิเบิ่งปลาเด้อจ้ะนี่
ปลาบ่ไปเข้าไปกราบปู่กันเร็วไปเข้าไปกราบปู่กัน ไปยังไปน้ำแม่เร็ว ยังไปน้ำแม่เร็ว
แล้วเข้าไปขอพรกันนะจ้า ตามมาจ้า
จ้าลูกลูกจ้า จ้า
<laughs> หัวเด้อหัวเด้อ มามาพี่นะ พี่เห็นบ่อยู่พ่อนั่งอยู่เพีย
ไปออก
เอ๊ะ
ไปออกทางพุ่นโอ้ยแม่ไปกันเด้อแม่ไปกันเด้อ
มามา
แม่ก็ไปว่าได้นะลูก ไป
มาออกมา ฮึบมาคือเจ๋งเถอะว่า
ตบมือหน่อย
เออ
จ้าลูกจ้าจ้าก็ลูกจ้า
ไปจ้า เดี๋ยวเราสิพาไปเข้าถ้ำขุมทรัพย์พญานาคเนาะจ้า ไปกันเลยจ้า
สวยสวยเห็นไหมลูก สวยลูกสวยบ่
งามบ่จ้า มาเบิ่งจ้ะ ของจริงสวยกว่าในภาพอีกเด้อจ้า
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือนะ
งามบ่จ้า สวยขนาด
เห็นบ่ลูก จ้าลูกจ้า
มิจ๋า ไป ไปยัง
มาเบิ่งไปนำกันเด้อจ้า
ลูก
แก้ว
ถ้ำพ่อศรีสุโธวัดไทยครับอำเภอโพนพิสัย
พญานาค สวยงามบ่จ้า
ไปยับเข้าไป
เบิ่งไปนำกันเด้อจ้า
มันถ่ายอยู่ป่ะ
ขุมทรัพย์เด้อจ้านี่ ขุมทรัพย์ งามบ่จ้า ขุมทรัพย์พญานาคเด้อจ้านี่
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม นั่งไหม นั่งไหม จ้า
จ้าทุจ้า สวยๆนะ ไปจ้า
เออ เห็นไหม
ไปปะว่างนี่ว่างนี่ว่างนี่
เห็นไหม สวยไหมลูก สวยไหมลูกตูจ้า จ้าลูก ตูจ้า เออเก่งแต่ว่าตูจ้านะลูกนะ
มีโอกาสก็มาเที่ยวกันเด้อจ้า ของจริงสวยสวย สวยอีหลีจ้า วัดไทโพนพิสัย จังหวัดหนองคายเด้อจ้า งามอีหลี
หันหน้ากลับมาเด้อ นี่เบิ่งผนัง
ไฟหยังอู้มันมีพอหยังไฟหยังอยู่กับพ่อนะ ไฟหยังกับพ่อ จ้า จ้า เออยังว่า บอกพ่อเบิ่งเร็ว บอกพ่อเบิ่งพ่อ
ปูบ่ปูบ่ไป
จ้าแล้วลูกจ้า น่ะจ้าก่อนจ้าก่อน จ้า จ้า